ครับ
ไปดูน้องลิซ่ากันมาดีกว่านะคะต้องบอกว่าในชั่วโมงนี้โอ้โหดังมากจริงๆสำหรับเธอคนนี้นะคะปล่อยเพลงใหม่ออกมาลาลิสานะคะต้องบอกว่าเป็นเพลงที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกหลังจากที่เดบิวต์มานานถึง5ปีตอนนี้ยอดวิวทะลุ100ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงยอด follower ใน Instagram ด้วยนะคะที่มียอด follow นั้นเพิ่มขึ้นมากถึง1ล้านคนค่ะ เรียกได้ว่าฮอตสุดๆฉุดไม่อยู่แล้วนะคะสำหรับสาวน้อยคนนี้ลิซ่าลลิษามโนบาลหรือว่าน้องลิซ่า BLACKPINK ที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตนะคะซึ่งชื่อเพลงเนี่ยก็เป็นชื่อของตัวเธอเองนั่นแหละนั่นก็คือลลิสานะคะ นอกจากตอนนี้เนี่ยเพลงนี้จะทำยอดวิวทะลุ100ล้านวิวไปแล้วนะคะและยังทุบสถิติชาร์ตอีกหลายชาร์ตทั่วโลกเลยค่ะ ช่องทางโซเชียลของลิซ่าเองนะคะก็ยังมีผู้ที่ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบไม่หยุด ล่าสุดนะคะมีตัวเลขรวมอยู่ที่ 59,374,500 คนและมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ล้านคนนะคะในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 12 กันยายนส่วนวันที่น้องลิซ่านั้นปล่อย MV คือ 11 กันยายนเนี่ยก็มากกว่า 100,000 คนค่ะ